สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะได้เอา ล่าง 2 สูตร มาประกบคู่ได้ 12 ชุดตรงนะครับ ก็ จะมาทำเป็น 12 คู่ชุดให้นะครับ ระหว่าง 2 สูตร หลักหน่วยและก็หลัก 10 นะครับ ก็มาประกบคู่ก็จะได้ ประมาณ 12 ชุดตรงนะครับ งวดวันที่ 1 เดือน 2 67 นี้นะครับก็สูตรก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ลองมาดูสูตรหน่วยล่างก่อนนะครับ หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็มี 4 ตัวนะครับ ก็จะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ภายใน 4 ตัวนี้นะครับ ก็จะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ลองมาดูสถิติเขาครับ เข้ามาตั้งแต่ 16 นะครับ เข้ามาตั้งแต่ 16 ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาก็จะมาหลุดมาเข้าอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ก็จะมาเข้าหลัก 10 นี้งวดหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นก็เดิน เข้าหลักหน่วยอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มาหลุดที่ออก 44 นี้นะครับ นี่ก็หลุดนะครับ ตามสูตรไม่มีเลข 4 เลยนะครับ ในกระดานนี้นะครับ ก็มี 5 6 7 8 นะครับ พอดีผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 44 ใช่ไหมครับ ก็ ถัดมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ถัดมาก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับ 63 ก็มาเลข 3 นะครับ สูตรนี้ 14 ผลลัพธ์ออก 14 ก็มาเลข 4 นะครับ งวดนี้ก็มา 2 ตัวเลยนะครับ มาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ 4 ตัวมา 1 ตัวนะครับ จะมา หน่วยล่างนะครับ เป็นส่วนมากนะครับ ก็ถือว่าสูตรนี้เป็นหน่วยล่างนะครับ 4 ตัวมา 1 ตัวนะครับ งวดที่ออก 89 ก็มา 2 ตัวนะครับ มาทั้งเลข 8 เลข 9 นะครับ แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาออกอะไรนะครับ 2 ตัวล่างรัฐบาลออกอยู่ที่ 61 ใช่ไหมครับ งวดวันที่ 17 ที่ผ่านมานะครับ ออกอยู่ที่ 61 ใช่ไหมครับ ก็มาติดอยู่ที่ เลข 1 นะครับ เป็นหลักหน่วยนะครับ ก็เข้าตามสูตรเลยนะครับ งวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 1 นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วนะครับ ก็ลองมาดูครับ ผมจะมาประกบ 12 คู่ชุดตรงให้นะครับ มีหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็เข้ามา ประมาณ 10 กว่างวดได้นะครับ แล้วงวดนี้แหละครับ ผมก็จะทำให้ ชมเลยนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลาเดี๋ยวค่อยมาดูสูตรหลัก 10 กัน ก็จะได้มาประกบคู่ จะได้ 12 ชุดตรงนะครับ ก็ลองมาดูครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ ก็จะมาใช้ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ตำแหน่งนี้เลยนะครับ2ตัวล่างหลัก10และหลักหน่วยนะครับแล้วก็บวก3คงที่นะครับทุกครั้งนะครับที่ทำนะครับก็6บวก1ก็ได้7ใช่ไหมครับ แล้วก็7 7บวก3คงที่ก็จะได้10ก็จะได้0นะครับเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ ก็จะได้0 1 2แล้วก็3นะครับ ให้นับเพิ่มทีละแต้มนะครับ ก็เหมือนงวดนี้นะครับก็จะใช้ หลัก10และหลักหน่วยนะครับแล้วก็บวก3คงที่8บวก9ก็ได้17ใช่ไหมครับ17บวก3คงที่ก็ได้20ก็ใช้เลข0 0 1 2 3นะครับงวดนี้ก็เหมือนกันได้ตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็6บวก1ก็ได้7 7บวก3คงที่ก็จะได้10ก็เอาเลข0มาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับก็ได้0 1 2 3นะครับผมก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับงวดอะไรนะครับงวดวันที่1ใช่ไหมครับ2แล้วก็6 7นะครับก็ได้หลักหน่วยก็0 1 2 3นะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับก็จะได้ หลักหน่วยได้0 1แล้วก็2แล้วก็3นะครับ แล้วหลัก10ล่ะครับหลัก10หลัก10ก็บางทีก็หลุดมาเป็นหลักหน่วยบ้างนะครับเป็นบางงวดนะครับ หลัก10ก็ นะครับหลัก10ก็สูตรเข้ามาตั้งแต่67นะครับ67ก็ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็งวดที่1ก็ได้2 6 8นะครับก็มาเลข6นะครับงวดนี้ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ แล้วงวด ที่3แล้วก็มาติดอยู่ที่เลข4นะครับเป็นหลัก10นะครับแล้วงวดที่4ก็ได้602นะครับ ก็มาติดอยู่ที่เลข6นะครับงวดนี้มาเบิ้ลนะครับ แล้วงวดที่5ก็มา44นะครับก็เข้า2ตัวเลยมาเบิ้ลเหมือนกันนะครับ แล้วงวดที่6ก็ มาเลข6นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วนะครับ มาเลข6ก็ออก63นะครับงวดนี้ก็ได้824ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้นะครับ แล้วงวดนี้ก็ได้591นะครับก็มาติดอยู่ที่เลข9นะครับ เลข1ก็มาอยู่ที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้มา2ตัวเลยนะครับ แล้วงวดนี้ก็มาติดอยู่ที่ หลักหน่วยนะครับเลข5นะครับ แล้วงวดที่10ก็ได้824นะครับพอดีผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่89เลข8ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับแล้วงวดที่ผ่านมา17มกราที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับงวดนี้นะครับ หลุดแต่ว่ามาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับมาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้นะครับหลัก10ไม่มานะครับหลัก10ไม่มา ก็ออกอะไรนะครับ61ใช่ไหมครับ61งวดนี้ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับก็ถือว่ายังผ่านนะครับ ออก61ใช่ไหมครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็เข้าหลักหน่วยมาประมาณกี่งวดแล้วนะครับ มาอยู่นี่งวด1 2งวด3งวด4งวด4งวดที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ลองมาดูครับหลัก10นี้นะครับหลัก10นี้ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับหลัก10ก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ หลักพันนะครับหลักพันก็คือเลข5นะครับ บวกกัน3ครั้งนะครับ3 5 15นะครับ15แล้วบวก100ครั้งที่1นะครับก็คือเลข4นะครับ3 5 15บวก4ก็เป็น19นะครับ19ก็ใช้หลักหน่วยมาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ12ก็ได้เลข9ใช่ไหมครับ ได้เลข9 9แล้วก็บวก4คงที่9บวก4ก็ได้13ก็ได้3แล้วก็บวก2คงที่ก็จะได้5นะครับ งวดนี้ก็จะมีแบบนี้นะครับ หลัก10ล่างนะครับ สูตรนี้นะครับเห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมาก็มาเข้าอยู่ที่เลข1นะครับมา หลักหน่วยนะครับแล้วงวดนี้แหละครับ งวดที่12นี้ก็ได้ หลัก10ก็จะมี935นะครับงวดวันที่1เดือน2นะครับก็67นะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับหลัก10ก็ได้9และ9 3 5นะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้เลยนะครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูครับสูตรล่าง12ชุดตรงนี้ว่างวดนี้ จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับงวดนี้ว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาผมก็ประกบคู่เป็น คลิปแรกหรือว่างวดแรกนะครับสูตรนี้นะครับ2สูตรนะครับ เห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมาหลัก10ไม่มานะครับแต่ว่ามาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่61ใช่ไหมครับออกอยู่ที่61นะครับ ก็ สูตรหลัก10นี้ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับก็มาเข้าอยู่ที่เลข1นะครับ หลักหน่วยก็มาเข้าตามสูตรเขานะครับมาเลข1นะครับพอดีเลข6ไม่มีนะครับพอดีผมเอาเด่น7กับ9มาตัด ภายใน12คู่ชุดนี้ให้นะครับพอดีเลข9ไม่มีก็มีแต่เลข7ผมก็เคาะให้71และก็73นะครับชุดรองก็จะมี70และก็72นะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ พอดีก็มาเข้าข้างบนหมดเลยนะครับเด่นวิ่งล่างนะครับ มาเข้าบนทั้ง2ตัวเลย7กับ9นะครับพอดีบนก็ออกอยู่ที่979นะครับ ลองมาติดตามกันต่อครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็ลองมาติดตามกันดูนะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้เลยนะครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ก็จะมี90นะครับ แล้วก็จะมี91นะครับ แล้วก็92นะครับ แล้วก็93ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณ12คู่ชุดนะครับ แล้วก็จะมี30แล้วก็จะมี31นะครับ แล้วก็จะมี32แล้วก็33นะครับ วันนี้จะมาเบิ้ลหรือเปล่า33ไม่แน่นะครับ แล้วก็5นะครับ50แล้วก็51แล้วก็52แล้วก็53นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณ12คู่ชุดนะครับก็จะมีประมาณ12คู่ชุดนะครับ ก็มีหลักหน่วยก็มี4ตัวนะครับหลัก10ก็มี3ตัวนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับงวดวันที่1เดือน2 67นี้นะครับ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับช่องนี้นะครับ มี12คู่ชุดนะครับว่าจะมาชุดไหนเดี๋ยวใกล้วันเวลา ผมก็จะมาเคาะหรือว่ามาสรุปให้นะครับสูตรนี้นะครับ12ชุดตรงผมก็จะมา สรุปให้นะครับ เดี๋ยวใกล้วันเวลาผมก็จะมาสรุปให้เลยนะครับก็จะเอาเด่นมาตัดให้นะครับ เด่นงวดนี้นะครับก็จะมาตัดให้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิก และท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องนี้นะครับก็จะได้มี สูตรดีๆใหม่ๆมาเป็นแนวทางให้นะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับล่าง12ชุดตรงนะครับว่างวดนี้จะมาทั้งหลัก10และหลักหน่วยหรือเปล่านะครับจะมาตรงหรือเปล่าหรือว่ามาตัวกลับนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีแค่12ชุดนะครับ12ชุดตรงนะครับ ท่านชอบ หลัก10ตัวไหนก็ลองไปลุ้นดูนะครับหลัก10เลข9ก็มีแค่4ชุดนะครับหลัก10เลข3ก็มีแค่4ชุดนะครับ หลัก10เลข5ก็มีแค่4ชุดนะครับก็ลองไปลุ้นดูนะครับเผื่อมีโชคกันนะครับ ก่อนอื่นคลิปนี้ก็ฝาก เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด ติดตามให้ก็ฝากกดติดตามมาให้ด้วยนะครับเพื่อ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนถึงกันนะครับก็จะได้ ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อื่นใดก็ฝากช่องนี้ไว้ก็แล้วกันนะครับช่อง ทัย พารวยนะครับฝากไว้ในอ้อม ใจของเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ทุกๆท่านนะครับผมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้แวะเวียนเข้ามาชม ในช่องนี้นะครับก็เป็น อันนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ได้เข้ามานะครับผมก็ขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะ มีประมาณนี้ก็ลา เพื่อนๆและสมาชิกและท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับใกล้วันเวลาผมก็จะมา เคาะ เด่นให้นะครับสูตรนี้นะครับก็จะมาสรุปให้เลยนะครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ